นะครับ โอ้สวัสดีครับ ข่าวดีครับวันนี้ทีมงานเรานะครับไทยเอสเตทนะครับ 2023 ครับวันนี้ happy ครับก็คือมาโอนเคสยากๆครับ ที่ดินอสังหาริมทรัพย์กับพวกเรานะครับ ทีมปฏิวัติอสังหาไทยเอสเตท 2123 ครับมีทรัพย์สวยๆวันนี้มาที่ที่ดินมิสทีนกรุงเทพมหานครครับ สนใจอยากจะได้ที่ดินกรุงเทพมหานครปริมณฑลครับแปลงเล็กแปลงใหญ่ ทีมงานเราชัดเจนมีข้อมูลครบเรื่องอสังหาริมทรัพย์นะครับ ถูกทั่วไทยปริมณฑลครับ Investor Developer ท่านที่มองหาบ้านที่ดินถูกๆนะครับ ไม่แพงราคาพ่อค้า จับต้องได้ ทีมงานเรามืออาชีพ
ดีใจดีใจดีใจ
วันนี้มาที่ดินสำนักงานเขตบึงกุ่มครับนะฮะ
ดีใจดีใจดีใจ
อ้าวเป็นไงบ้างวันนี้ทีมงานครับ
เอาสุขุม ออกสื่อหน่อย
ครับก็ดีใจกับพี่ปฏิวัติด้วยนะครับโอนยอดรัวๆครับผมที่หน้าน่าจะมีมาอีกครับเรื่อยๆครับผมครับสวัสดีครับ
ทีมงานเราชัดเจนคุณภาพนะพี่แดงเป็นไงบ้าง
เอาเลยออกสื่อหน่อยออกสื่อหน่อย
ค่ะ ดีใจด้วยค่ะดีใจกับพี่ปฏิวัติด้วยค่ะวันนี้โอนแปลงใหญ่ๆแปลงใหญ่ๆเลยค่ะ
กับทีมงานเราครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
อ่าเคสของเขาแต่กำไรเราครับ
เชิญเลยครับแบบนี้ละทีมเราครับ
เออ
ไทยเอสเตท 2023 นะครับติดต่อติดตามทุกช่องทางเพจ
ค่ะ
YouTube Facebook Line ชัดเจนทั่วไทยปริมณฑลเยอะๆราคามีกำไรแต่เริ่มต้นเลยครับติดต่อติดตามพวกเราได้เลยครับ
ครับผม ครับ ครับผมยังไงก็โทรัหาผมแต่เพียงผู้เดียวนะครับ
ขอบคุณครับสวัสดีคร บ